ข้อยนั่งยาวเด้อ
ใน House of the Dragon ซีซั่น 2 ตอนที่ 3 หลังจากนั้นล่ะครับเพื่อนๆ สงครามมันก็เริ่มปะทุขึ้น มันก็เริ่มจากตระกูลเล็กๆ นั่นก็คือตระกูลแบ็คเคนกับตระกูลแบ็กวูดสองตระกูลนี้เป็นอริกันมาช้านาน ก็เลยเข่นฆ่ากันซะเลย เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็เลือกข้าง ฝ่ายหนึ่งก็เลือกฝ่ายของเรนิล่า อีกฝ่ายหนึ่งก็เลือกฝ่ายของอาริเซน พูดคุยกันไม่ได้ก็เลยฆ่ากันซะเลย หลังจากนั้นล่ะครับเจ้าหญิงเลนิสก็เริ่มพูดให้เรนิล่าได้คิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรคิดให้ดีๆลูเซลิสทำให้ตาของเอมอนบอดเอมอนก็เลยฆ่าลูเซลิสส่วนพวกเราจึงส่งคนไปฆ่าลูกของเอกอนฆ่ากันไปฆ่ากันมาแบบนี้สงครามมันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ววันใดที่มังกรรบกันวันนั้นมันจะเหลือแต่เถ้าถ่านอาริเซนเป็นเพื่อนเก่าของเรนิล่าเจ้าหญิงเลนิสก็เลยคิดว่าอาริเซนเองก็ไม่อยากจะก่อสงครามมันอาจจะเป็นการดีก็ได้หากเรนิล่าหาทางคุยกับอาริเซนเพื่อหยุดสงครามครั้งนี้ แต่ทว่าเรนิล่าเธอยังโกรธอาริเซนไม่หายอาริเซนก็คือคนที่ชิงบัลลังก์ของเธอเอาไปให้กับเอกอน ต่อจากนั้นล่ะครับทางด้านเอกอนพวกเขาก็เตรียมเคลื่อนทัพไปที่ไฮเลนฮาวเพื่อปราบพันธมิตรของเรนิล่าให้หมดสิ้นงานนี้จะนำโดยเซอร์คริสตันโคผู้ซึ่งขึ้นมาเป็นหัตถ์ราชาคนใหม่แทนออตโตไฮทาวเวอร์ปู่ของเอกอนที่ถูกไล่หัวออกไปแล้วและงานนี้เซอร์คริสตันโคก็จะขอยกทัพไปแบบเล็กๆไม่ขอเอกเลิกเพราะเขากลัวว่าทางด้านเรนิล่านี่จะไหวตัวทันเขาจะไปแบบเงียบๆไม่ให้ใครรู้ ส่วนเรนิล่าเธอก็ไปขอบคุณมิซาเลียที่ย้อนมาบอกเธอเรื่องของเซอร์อาริกที่ถูกส่งออกมาจากฝ่ายของอาริเซนเพื่อลอบสังหารเธอในวันนั้นเรนิล่าถามมิซาเลียว่าอยากจะได้รางวัลอะไรตอบแทนที่ช่วยชีวิตเธอมิซาเลียก็เลยขอตำแหน่งในสภากับเรนิล่าครับมิซาเลียเธอบอกว่าเธออยากจะแก้ปัญหาให้กับคนจนๆคนสามัญชนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบในคิงส์แลนดิ้งเธออยากจะแก้ปัญหาเหล่านั้นต่อจากนั้นเรนิล่าเธอก็ส่งลูกเล็กๆของเธอทั้งจากสามีเก่าและลูกของเธอที่ได้จากเดมอนทั้งจัฟฟี่ซึ่งมีอายุแค่6ขวบวิเซริสกับเอกอนก็เป็นเด็กเล็กๆลูกของเธอกับเดมอนไปอยู่กับญาติของเธอที่ไว้ใจได้และคนที่จะพาลูกๆของเธอไปเลี้ยงดูต่อนั้นก็คือเลน่าลูกสาวคนเล็กของเดมอนกับเจ้าหญิงเลน่าผู้ตายไปแล้วเลนิล่าเธอฝากฝังลูกๆของเธอกับเลน่าเป็นอย่างดีเธอไม่มั่นใจสถานการณ์ในตอนนี้ครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีการลอบสังหารเธออีกตอนไหนลูกๆของเธออาจจะถูกล้างแค้นก็ได้ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นกับเธอเธอหวังว่าวันนั้นลูกๆของเธอที่รอดชีวิตไปจะกลับมาต่อสู้อีก นี่จะเป็นสาเหตุหรือเปล่าว่าทำไมกษัตริย์ถึงต้องมีลูกแบบเยอะๆก็เพราะว่าใครตายนี่ก็ต้องขึ้นมาศาลต่อบัลลังก์ต่อไปมันต้องมีคนสืบอำนาจต่อไปคือสิ้นสุดไม่ได้ต้องยาวที่สุดลูกหลานก็เลยสำคัญมากครับต้องมีลูกหลานเยอะๆ ส่วนทางด้านเดมอนครับเขาก็ไม่ได้หายไปไหนหลังจากที่เขาถูกเรนิล่านี่ไล่ออกมาเดมอนก็ยังหาทางช่วยเรนิล่าอยู่เหมือนเดิมและงานนี้เดมอนเขาก็อยากจะพิสูจน์ว่าเขามีคุณค่าพอเดมอนได้ขี่มังกรแดงของเขามาที่ปราสาทไฮเลนฮาวของตระกูลสตรองครับตระกูลสตรองก็คือตระกูลของชู้รักเก่าของเรนิล่าครับเพื่อนๆที่นี่เดมอนเขาก็ได้พบกับเซอร์ไซมอนสตรองผู้นำของที่นี่แต่ทว่าผู้นำที่แท้จริงของตระกูลสตรองในตอนนี้ก็คือลอร์ดลาลิสไอ้ลอร์ดขาเป๋จอมเสียมนั่นแหละครับซึ่งคนในตระกูลสตรองนี่ก็ไม่มีใครเอาลอร์ดลาลิสแล้วก็ไม่มีใครยอมรับว่าลอร์ดลาลิสเป็นผู้นำเซอร์ไซมอนเขารู้ครับว่าลอร์ดลาลิสหลานของเขาเองอยู่เบื้องหลังการเผาปราสาทไฮเลนฮาวแล้วก็ฆ่าพ่อและน้องชายของตัวเองเผาสดตายอย่างอนาถคาปราสาทแห่งนี้ใครๆคนไหนก็ไม่ฟังคำสั่งของลอร์ดลาลิสทั้งนั้นและตระกูลสตรองก็พร้อมที่จะอยู่กับฝ่ายของเรนิล่า และเหตุที่เดมอนมาที่นี่มาที่ไฮเลนฮาวของตระกูลสตรองเพราะว่าปราสาทแห่งนี้นะครับเป็นปราสาทที่ใหญ่ที่สุดมีทหารมากที่สุดเดมอนเขาก็เลยคิดว่าเขาจะรวมกำลังที่นี่เพื่อไปชิงบัลลังก์คืนจากฝ่ายของอาริเซนส่วนเซอร์คริสตันเขาก็เตรียมออกทัพอาริเซนเธอก็มาส่งเซอร์เกวนไฮทาวเวอร์พี่ชายของเธอให้ร่วมทัพไปกับเซอร์คริสตันด้วยก่อนที่เธอกับเซอร์คริสตันจะจากกันอาริเซนก็ทำหน้าตาอาลัยอาวรณ์ทั้งคู่นี่เป็นชู้รักกันนะครับแล้วก็ได้เสียกันมาหลายครั้งแล้วฉาก18บวกกับเพื่อนๆไปตามดูกันเอาเองส่วนทางด้านเอกอนเขาก็แต่งชุดเกราะแบบเต็มยศแบบกษัตริย์เอกอนผู้พิชิตอดีตกษัตริย์ที่เก่งมากๆในอดีตเขาเตรียมที่จะบินมังกรตามทัพของเซอร์คริสตันโคไปเพื่อไปทำสงครามแต่ว่าไอ้ลอร์ดลาลิสไอ้ลอร์ดขาเป๋จอมเสียมมันก็มาปั่นประสาทเอกอนอีกแล้วมันบอกว่าหากเอกอนไม่อยู่ที่นี่ราชินีอาริเซนกับเอมอนอาจจะยึดบัลลังก์ของเอกอนก็อาจจะเป็นไปได้เอกอนเมื่อฟังแบบนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะไม่ไปเขาจะอยู่เฝ้าบัลลังก์ของเขาอยู่ที่นี่ เอกอนและเหล่าบรรดาอัศวินปวกเปียกที่ตามเลียแข้งเลียขาเขาพาแต่ไปหาเวลากินเหล้าเมายาก็เลยเปลี่ยนแผนครับเพื่อนๆจากการที่จะตามทัพของเซอร์คริสตันไปพวกเขาก็เลยจะไปเที่ยวหอนางลมและที่นี่เอกอนก็ได้พบกับเอมอนน้องชายของเขาที่มาที่นี่เหมือนกันเอกอนมาที่นี่เพื่อว่ามาเที่ยวหญิงโสเพณีซึ่งมันต่างจากเอมอนเอมอนมาที่นี่เพราะว่ามาระบายความทุกข์ของเขาให้หญิงโสเพณีได้ฟังเอกอนเมื่อเห็นเอมอนแบบนั้นเขาก็ล้อเลียนเอมอนบอกว่าเอมอนเนี่ยตั้งแต่เป็นหนุ่มก็เที่ยวแต่หญิงโสเพณีคนเดิมๆไม่รู้จักเปลี่ยนจนหญิงโสเพณีที่เอมอนเที่ยวจะแก่อยู่แล้ว เอมอนเมื่อได้ฟังเอกอนพูดอย่างนั้นล้อเลียนเขาแบบไหนเอมอนก็ไม่สนใจและเอมอนก็เดินจากไปแบบโทงเทงเลยครับเพื่อนๆ ส่วนทางด้านเซอร์คริสตัน เซอร์เกวนพี่ชายของอาริเซนเขาก็ไม่ยอมฟังคำสั่งของเซอร์คริสตันเขาจะไม่นอนค่าย และเขากับคนติดตามจะไปหาโรงเตี๊ยม หาที่นอนนุ่มๆ นอนสบายตามสไตล์นิสัยของอัศวินก็แค่ตำแหน่ง จริงๆก็ลูกคุณหนูอยู่สบายนี่แหละครับ ไม่เคยรบจริงไม่รู้การรบอะไรเลย พร้อมจะพูดจาดูถูกเซอร์คริสตันว่าเป็นแค่สามัญชนไต่เต้ามาจนเป็นเซอร์ได้เก่งจริงๆ และยังไม่หนำซ้ำแย่งตำแหน่งหัตถ์ของราชาพ่อของเขาไปได้อีกด้วย เก่งจริงๆนะเซอร์คริสตันแต่ว่าเซอร์คริสตันก็ไม่สนใจคำพูดอะไรของเซอร์เกวนเลย เซอร์คริสตันนี่มองรอบๆ เขามองไปทั่ว แล้วก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าจนกระทั่งเซอร์คริสตันได้พบกับมังกร มังกรของเบลล่าลูกสาวของเดมอน เธอได้ขี่มังกรของเธอออกลาดตระเวนแถวนี้ หลังจากนั้นเซอร์คริสตันและเซอร์เกวนก็ต้องรีบขี่ม้าหนีสุดชีวิต เขารีบพุ่งม้าเข้าไปในป่า ก่อนที่มังกรของเบลล่าจะตามมาเผาพวกเขา แต่ว่าทั้งคู่ก็สามารถหนีรอดมาได้เซอร์เกวนก็เลยขอบใจเซอร์คริสตัน หากไม่ได้เซอร์คริสตันเขาคงตายไปแล้ว ต่อจากนั้นครับเบลล่านี่ก็บินกลับมาแจ้งข่าวเรื่องนี้กับเรนิล่าว่าฝ่ายของอาริเซนเริ่มเคลื่อนไหวแล้วก็เคลื่อนพลไปที่ไฮเลนฮาวแล้ว สภาของเรนิล่าก็เลยบอกว่าพวกเราก็จะต้องเคลื่อนพลไปจัดการกับพวกมันซะบ้าง พวกนั้นเริ่มเคลื่อนไหวถึงเวลาพวกเราจะต้องรบ แต่ถ้าว่าเรนิล่าเธอไม่ได้คิดแบบนั้น เธอคิดถึงคำเตือนของเจ้าหญิงเรนิสว่าคิดให้ดีๆว่าสงครามมันควรจะหยุดยังไง หากหยุดสงครามได้นั่นคือเรื่องที่ดีที่สุดเรนิล่าก็เลยไปอ่านสารที่ถูกส่งมาจากอาริเซนก่อนหน้านี้ สารที่ถูกส่งมาเพื่อแสดงความเสียใจ ตอนที่ลูเซลิสลูกชายของเธอ ถูกเอมอนลูกชายของอาริเซนฆ่าตายเรนิล่าไม่ยอมอ่านสารนี้ก่อนหน้านี้ เพราะว่าเรนิล่านี่แค้นเอมอนมากๆ ซึ่งใจความของสารนะครับเพื่อนๆอาริเซนก็บอกว่าเอมอนไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดเรื่องเลวร้ายแบบนี้ เรนิล่าก็เลยไปคุยกับมิซาเลียว่ามีทางไหนได้บ้างที่จะทำให้เธอได้คุยกับอาริเซนแบบตัวต่อตัวไม่มีใครรู้ เธอจะขอเจรจากับอาริเซนเพื่อยุติสงคราม ส่วนทางด้านเดมอนที่อยู่ที่ปราสาทไฮเลนฮาวเขาก็เห็นภาพหลอน เด็กคอขาดที่เดมอนมีส่วนรับผิดชอบ ส่งมือสังหารไปลอบฆ่าเอมอน แต่ดันทำให้เด็กคนหนึ่งกลายเป็นเด็กที่โดนฆ่าตาย ทั้งภาพทั้งเสียงตามหลอกหลอนเดมอน จนกระทั่งเดมอนได้พบกับผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งที่อยู่ในปราสาทแห่งนี้ เธอได้บอกกับเดมอนว่าท่านจะตายอยู่ที่นี่ ส่วนทางด้านเรนิล่าเธอก็แอบเข้ามาใน King's Landing เพื่อพบกับอาริเซนตามเส้นทางที่มิซาเลียได้บอกให้กับเธอ เรนิล่าปลอมเป็นหญิงนักบวชมาพร้อมกับองครักษ์อีกหนึ่งคนจนกระทั่งเรนิล่าได้พบกับอาริเซนที่เข้ามาสวดมนต์อยู่ในโบสถ์ตามลำพัง คราวนี้แหละครับเพื่อนๆเลนิล่าก็ใช้มีดจี้อลิเซนและเธอก็บอกว่าถ้าตะโกนเธอจะแทงอลิเซนให้ตายอลิเซนเธอก็ตกใจว่าเลนิล่านี่แอบเข้ามาได้ยังไงถ้าทหารจับเลนิล่าได้เส้นทางการกู้บัลลังก์ของเลนิล่าได้จบลงแน่ๆ เลนิล่าเธอก็เลยไม่รอช้าเธอบอกอลิเซนว่าเธอจะขอหยุดสงครามเดี๋ยวนี้เธอรู้ว่าอลิเซนได้ส่งคริสตันเริ่มทำสงครามไปแล้วเลนิล่าเตือนอลิเซนด้วยความหวังดีไม่อย่างนั้นมังกรของพวกเราทั้งสองฝ่ายได้เผาทุกอย่างจนวอดวายแน่ๆสิ่งที่จะตามมานั่นก็คือการตายของประชาชนอย่างมหาศาล อลิเซนก็บอกว่ามันช้าไปแล้วเลนิล่าการทำสงครามมันเรื่องของผู้ชายเอกอนสั่งลงไปแล้วให้จัดการกับฝ่ายของเรนิล่าอลิเซนไม่รู้จะไปหยุดคำสั่งของกษัตริย์ได้ยังไงแต่ถึงอย่างนั้นฝ่ายของเรนิล่าก็จะเป็นฝ่ายแพ้พันธมิตรของอลิเซนนั้นมากกว่าเรนิล่าควรเลือกที่จะยอมแพ้ตั้งแต่แรกไม่ใช่ปล่อยให้มันยาวนานมาแบบนี้ เรนิล่าก็เลยบอกว่าจะให้เธอยอมแพ้ได้ยังไงในเมื่อพ่อของเธอแต่งตั้งให้เธอเป็นรัชทายาทที่แท้จริงท่านพ่อรักเธอมากทุกคนก็ต่างรู้อลิเซนเธอปล้นบัลลังก์ของฉันไปอลิเซนก็เลยบอกว่าเธอไม่ได้ปล้นพ่อของเรนิล่าบอกเธอเองก่อนตายว่าเอกอนจะเป็นคนรวบรวมแผ่นดินทั้งหมดให้กลายเป็นหนึ่งเดียวเรนิล่าเมื่อฟังเช่นนั้นครับเธอก็รู้สึกแปลกๆเธอบอกว่าพ่อของเธอพูดว่าเอกอนผู้พิชิตใช่ไหมน้ำแข็งกับไฟแผ่นดินรวมกันเป็นหนึ่งเดียวใช่ไหมล่ะอาลิเซนอาลิเซนเธอเข้าใจผิดแล้วนั่นมันคือบทกลลำนำไฟน้ำแข็งพ่อของเธอพูดให้เธอฟังตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นเด็กมันเป็นลำนำมันไม่ใช่คำสั่งเสียของท่านพ่อท่านพ่อคงอ่อนล้าลงมากๆเขาก็เลยเพ้อถึงลำนำบทนี้คำว่าเอกอนไม่ได้หมายถึงลูกของเธอนะอาลิเซนแต่มันคือชื่อของเอกอนผู้พิชิตหนึ่งในกษัตริย์ของตระกูลทาเกเลียนที่เป็นตำนานเธอคิดเองเออเองทั้งหมดนะอาลิเซนว่าพ่อของฉันได้มอบตำแหน่งให้กับเอกอน อลิเซนเมื่อเธอฟังเช่นนั้นครับเธอก็ทำหน้าเวอเวอหรือว่าเธอคิดผิดแต่ถึงอย่างนั้นอาลิเซนก็คิดว่าเรื่องนี้มันมาไกลขนาดนี้แล้วอาลิเซนเธอก็เลยบอกว่ามันช่วยไม่ได้สงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเอกอนคงไม่ยอมหยุดสงครามครั้งนี้กลับไปเตรียมตัวแพ้ซะเถอะเรนีล่าเอาจะต้านทานกันไหวไหมล่ะครับเรนีล่ากับกำลังพลของอาลิเซนสงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้วครับเพื่อนๆ ใน House of the Dragon Season 2 ตอนที่ 4 ฝันร้ายของเดมอนยังตามหลอกหลอนเดมอนอยู่ทั้งคืน และพอเช้าวันรุ่งขึ้น เซอร์ไซมอนก็ได้มาพาเดมอนไปพบกับเด็กน้อยคนหนึ่งหน้าตาละอ่อนละอ่อน แต่ทว่าเขาเป็นถึงเซอร์ออสการ์ว่าที่ผู้นำไฮเลนฮาวรุ่นต่อไป เดมอนก็ไม่สนใจเขากะจะสะสางปัญหาให้กับออสการ์เรื่องของตระกูลแบ็คเคนกับตระกูลแบ็กวูดครับคู่อริที่อยู่ภายใต้การปกครองของไฮเลนฮาวแต่ถ้าว่าแตกกลุ่มตระกูลหนึ่งมาอยู่กับเรนิล่าส่วนอีกตระกูลหนึ่งก็ไปสวามิภักดิ์กับอาริเซนถ้าเดมอนแก้ปัญหาตัวนี้ไม่ได้เขาจะไม่สามารถรวบรวมกองทัพของไฮเลนฮาวให้กลายไปเป็นหนึ่งเดียวเพื่อต่อสู้กับกองทัพของเอกอนที่ส่งเซอร์คริสตันมาเพื่อยึดไฮแลนด์ฮาวแห่งนี้ส่วนทางด้านอลิเซนครับเธอนี่ได้ไปให้หมอหลวงแกนเมสเตอร์ปรุงยาขับเลือดให้กับเธอ เธอจะขับเด็กในท้องออกจากท้องของเธอ เธอได้ตั้งท้องกับเซอร์คริสตันแต่ว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะเก็บเด็กเอาไว้เธอจึงตัดสินใจที่จะเอาเด็กออก เธอก็เลยโกหกแกนเมสเตอร์ไปว่าเธอจะเอายาไปกับผู้หญิงคนอื่นและอลิเซนเธอก็เริ่มสับสนกับคำพูดของเรนิล่าหรือว่าเธอคิดผิดกษัตริย์วิเซริสไม่ได้ต้องการแต่งตั้งเอกอนให้เป็นรัชทายาทมันอาจจะเป็นแค่ตำนานเรื่องหนึ่งก็ได้อลิเซนเธอเริ่มกังวลหลายเรื่องครับเพื่อนๆ ส่วนด้านเซอร์คริสตันครับเขาก็เริ่มไปหาพันธมิตรเพิ่มในดินแดนลุ่มน้ำซึ่งเมื่ออยู่ในเขตไฮเลนฮาวใครไม่ยอมสวามิภักดิ์ต่อเอกอนก็จะถูกประหารโชว์เป็นเยี่ยงอย่างหัวหลุดออกจากบาเอกอนต้องเป็นกษัตริย์ของพวกแกเท่านั้น ส่วนเอกอนก็โกรธเอมอนกับลอร์ดลาลิขาเปเป็นอย่างมากเมื่อเอกอนก็รู้ว่าทั้งสองคนในวางแผนแบบลับๆกับเซอร์คริสตันปิดบังเขาลอร์ดลาลิสเมื่อเห็นเอกอนไม่พอใจเขาก็เลยเปิดเผยแผนทั้งหมดให้เอกอนได้ฟังว่าเขานั้นจงใจให้เดมอนไปยึดปราสาทไฮเลนฮาวของเขาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้เซอร์คริสตันยกทัพไปยึดปราสาทรูทเฟสซึ่งมันอยู่เขตใกล้ๆกันซึ่งรูทเฟสมันยึดง่ายกว่าและลอร์ดของที่นั่นก็ไปเข้าพวกกับเรนิล่าไปแล้วหากยึดรูทเฟสได้มันจะเป็นการปิดกั้นกองทัพของเรนิล่าทางบกทั้งหมดนั่นมันจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเรามากกว่าการไปยึดไฮเลนฮาวปราสาทที่ใหญ่ที่สุดแต่ทว่ามันเหลือแค่ซากหินเท่านั้น ทุกคนก็ไม่รู้ละครับว่าไอ้ซากของปราสาทไฮเลนฮาวมันก็เกิดจากฝีมือของไอ้ลอร์ดลาลิสขาเป๋ที่เผาเพื่อฆ่าพ่อและพี่ชายของตัวเองไม่หนำซ้ำไอ้ลอร์ดลาลิสขาเป๋ยังเอาเงินทองออกจากปราสาททั้งหมดไปอีกด้วย คราวนี้พอเอกอนรู้แบบนั้นเขาก็เลยเลิกด่าทั้งคู่ครับจำใจถึงแม้ว่างานนี้เขาจะดูเหมือนกษัตริย์แค่ในนามเท่านั้นแต่ทว่าหลังจากนั้นเอกอนก็ช้ำใจเข้าไปอีกขนาดแม่ของเขาอาริเซนยังบอกให้เอกอนนี่อยู่เฉยๆแค่ดูทุกอย่างเท่านั้นก็พอพวกเธอจะเดินเกมกันเองเอกอนก็เริ่มคิดละครับว่าเขาไม่อยากจะเป็นตัวตลกอีกต่อไปแล้วถึงเวลาที่เขาจะต้องแสดงอำนาจของราชาเอ้ยอำนาจแบบไหนครับเอกอน
Who sits the Iron Throne is not just.
ในที่สุดกองทัพของเซอร์คริสตันก็ยกกำลังมาถึงปราสาทรูทเฟสคริสตันสั่งโจมตีทันทีโดยไม่สนใจการห้ามของเซอร์เกวนพี่ชายของอาริเซนเลยเซอร์เกวนบอกว่าให้รบตอนกลางคืนแต่ว่าเซอร์คริสตันบอกว่าพวกเรารบตอนกลางวันนี่แหละดีที่สุดส่วนทางด้านเรนิล่าเธอก็ได้กลับมาที่ดากอนสโตนเจเซลิสลูกชายของเธอและเหล่าบรรดาสมาชิกสภาก็ต่อว่าเรนิล่าว่าหายตัวไปไหนเรนิล่าก็เลยพูดความจริงกับทุกคนว่าเธอแอบเข้าไปที่คิงส์แลนดิ้งเพื่อไปพบกับอาริเซนเพื่อขอเจรจาสงบศึก แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีผลแล้วตอนนี้เธอมั่นใจทางเลือกมันมีแค่ทางเดียวการเจรจามันไม่ได้ผลมันก็ต้องรบกันตายไปคนละข้างคราวนี้แหละครับเรนิล่าเธอก็เลยบอกว่าเธอจะขอรบเองเธอจะออกไปขี่มังกรและไปต่อสู้กับกองทัพของเซอร์คริสตันแต่ว่าทุกคนก็ห้ามเรนิล่าเอาไว้เรนิล่าเป็นถึงกษัตริย์หากตายไปทุกคนจะทำยังไงเรนิล่าเธอก็ยืนการว่าเธอประสบการณ์รบนั้นมากที่สุด คราวนี้แหละครับเจ้าหญิงเรนิสเธอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นป้าจะขอออกรบแทนเรนิล่าเองมังกรของเธอตัวใหญ่ที่สุดในบรรดากองทัพของเรนิล่า
And it has passed from king to heir.
หลังจากนั้นล่ะครับกองทัพของเซอร์คริสตันนี่ก็เข้าถล่มปราสาทรูทเฟสทหารของรูทเฟสนี่ก็ต้านทานเอาไว้ไม่ไหวทหารของเซอร์คริสตันนี่เก่งกว่าแล้วก็เยอะกว่ามากแต่ว่าทันใดนั้นเจ้าหญิงเรนิสก็ได้ขี่มังกรมาช่วยทุกคนเธอได้สั่งมังกรให้เผาทหารของฝ่ายคริสตันนี่แตกกระเจิงไปคนละทิศคนละทางเซอร์คริสตันเขาก็ไม่กลัวครับและเขากลับยิ้มเขาคิดเอาไว้แล้วว่าฝ่ายของเรนิล่าเนี่ยต้องส่งมังกรมาแน่ๆเซอร์คริสตันก็เลยสั่งให้ยิงธนูส่งสัญญาณเอมอนและเวกามังกรตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้แอบหมอบซ่อนอยู่ในป่าพวกเขารอเวลาและจังหวะเพื่อที่เข้าจู่โจมมังกรของเจ้าหญิงเรนิส แต่ถ้าว่าทันใดนั้นครับสิ่งไม่คาดคิดมันก็ได้บินเข้ามานั่นก็คือเอกอน เอกอนได้ขี่มังกรของเขาพุ่งเข้าไปแล้วก็พ่นไฟใส่มังกรของเจ้าหญิงเรนิสเอกอนเขาทำแบบนี้เพื่ออยากจะแสดงให้ทุกคนรู้ว่าเขาดีและเก่งพอที่จะเป็นกษัตริย์ที่ทุกคนจะต้องยำเกรงแต่ทว่าเอกอนกลับไม่ประมาณพลังของมังกรของตัวเองเลยมังกรของเจ้าหญิงเรนิสนั้นใหญ่กว่ามังกรของเอกอนมันได้ใช้กรงเล็บของมันขย่ำเข้าที่อกแล้วก็ขาของมังกรของเอกอนมังกรของเอกอนเนี่ยร้องครวญครางเอกอนก็เลยสั่งมังกรของเขาให้หนีเจ้าหญิงเรนิสก็เลยสั่งมังกรของเธอให้ตามไปจัดการกับมังกรของเอกอน ต่อจากนั้นในจังหวะนี้นี่เองครับเอมอนที่แอบซ่อนอยู่เขาได้สั่งให้เวก้าเข้าโจมตีมังกรของเจ้าหญิงเรนิสขณะที่มังกรของเอกอนกัดกับมังกรของเจ้าหญิงเรนิสอยู่กลางท้องฟ้าครับเอมอนนี่มันก็ไม่สนใจมันสั่งให้เวก้าพ่นไฟใส่มังกรของเจ้าหญิงเรนิสทันทีแต่ว่ากลายเป็นว่ามังกรของเจ้าหญิงเรนิสสามารถหลบได้แต่ถ้าว่าลูกไฟกลับไปโดนมังกรของเอกอนเข้าอย่างจังเอกอนพร้อมด้วยมังกรของเขาได้ร่วงตกลงมาจากฟ้าและระเบิดอยู่ในป่า ต่อจากนั้นครับเอมอนนี่ก็สั่งให้เวก้าบินไปดูเอกอนพี่ชายของตัวเองว่าเป็นยังไงบ้างตายแล้วหรือเปล่าแต่ว่าเจ้าหญิงเรนิสยังไม่ยอมกลับครับเธอได้บังคับมังกรของเธอให้พุ่งเข้าสู้กับเวก้าต่อไปกรงเล็บของมังกรของเจ้าหญิงเรนิสตะปบเข้าที่ท้องของเวก้าต่อจากนั้นมังกรทั้งสองตัวก็ต่างต่อสู้กันแล้วก็พ่นไฟใส่กันกลางท้องฟ้า จนสุดท้ายเวก้านี่ตกลงมาแล้วก็กระแทกเข้ากับพื้น เจ้าหญิงเลนิสนี่เธอยังไม่พอใจนะครับ เธอยังบังคับมังกรของเธอให้ตามหาเอมอนและเวก้าต่อไป เธอจะฆ่าทั้งคู่ให้ได้ แต่ทว่าเอมอนได้ใช้แผนการอันแยบยลกว่านั้นเขาได้สั่งให้เวก้าเดินไปกับพื้น และใช้ควันอำพราง แล้วให้เวก้านี่คอยดักพอมังกรของเจ้าหญิงเลนิสบินเข้ามา เอมอนก็สั่งให้เวก้าพุ่งขึ้นมาจากหน้าผาชายฝั่งทะเล พุ่งเข้ากัดเข้าที่คอของมังกรของเจ้าหญิงเลนิสเข้าอย่างจัง คราวนี้ครับมันก็งับอยู่อย่างนั้นแหละครับมังกรของเจ้าหญิงเลนิสนี่ก็บินออกไปไม่ได้คาปากของเวก้าจนกระทั่งมังกรของเจ้าหญิงเลนิสได้ตายคาปากของเวก้าแบบนั้น หลังจากนั้นมังกรพร้อมกับเจ้าหญิงเลนิสก็ร่วงตกลงมาจากท้องฟ้า ตกกระแทกระเบิดคาปราสาทรูทเฟสโอ้โหตายแล้วครับเจ้าหญิงเลนิส ส่วนทางด้านเรนิล่าครับที่เธอกำลังรอฟังข่าวของเจ้าหญิงเลนิสอยู่นั้น เธอก็เลยได้เล่าเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งให้เจเซลิสลูกชายของเธอได้ฟัง เรื่องเล่าที่รัชทายาทสืบบัลลังก์เท่านั้น ถึงจะมีโอกาสได้ฟังเรื่องนี้ เจเซลิสก็คือรัชทายาทสืบบัลลังก์ของเธอ ดังนั้นเจเซลิสก็ควรฟังเรื่องนี้ด้วย เรื่องเล่าจากกษัตริย์ส่งต่อสู่กษัตริย์รุ่นต่อไป ตั้งแต่ยุคเอกอนผู้พิชิต ทาเกเลียนที่ขึ้นนั่งบัลลังก์เหล็ก ไม่ใช่แค่กษัตริย์เท่านั้น แต่ทว่าเป็นผู้พิทักษ์ถูกกำหนดให้สร้าง7อาณาจักรเพื่อความแข็งแกร่ง และผนึกดินแดนเพื่อต่อต้านศัตรูร่วม กษัตริย์วิเซริสพ่อของเธอเลือกเรนิล่าให้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขา และกษัตริย์วิเซริสก็มุ่งมั่นและไม่เคยเปลี่ยนใจ สิ่งที่เรนิล่าจะทำมันไม่ใช่แค่เรื่องของบัลลังก์แต่ทว่ามันเป็นมากกว่านั้น นิมิตของเอกอนผู้พิชิตลำนำไฟน้ำแข็งเฮ้ยลำนำไฟน้ำแข็งอีกแล้วครับเพื่อนๆพูดหลายรอบแล้วนะเนี่ย ส่วนด้านสนามรบเซอร์คริสตันที่ตื่นขึ้นมาจากอาการสลบด้วยความงวยงงก็ออกตามหาเอกอนกษัตริย์ของเขา และในที่สุดเซอร์คริสตันก็ได้พบกับร่างของเอกอน นอนอยู่พร้อมกับร่างของมังกรที่หายใจอย่างโรยรินเอ้ยจะเป็นยังไงบ้างเอกอนจะตายหรือเปล่า